สวัสดีครับ ช่อง NA-DECH-NA นะครับ วันนี้นะครับ ผมมีสั่งซื้อซิมของ True นะครับ ตัวซิมเทพธอร์นะครับ ที่เป็นตัว สิบห้า เมกนะครับ อันนี้ประมาณพันกว่าบาทต่อเดือนนะ ผมก็จะมาลองความเร็วให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมแกะสดๆเลยนะ เพิ่งไปเปิดมาเมื่อกี้เลย เอาละครับอันนี้แกะมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะมีซิมอย่างนี้นะครับ นี่ก็หน้าตาคุ้นเคยกันอยู่ เดี๋ยวผมจะลองใส่เลย ตัวนี้นะครับเป็นเราเตอร์แบบใส่ซิม น่าจะเป็นซิม ซิมที่เล็กหน่อยเนาะ ไม่ใช่นาโนซิมอ่ะ เป็นซิมขนาดไซส์กลางนี่ครับ อ่ะนี่นะครับ ผมจะลองใส่เข้าไปดู ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เราเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นเราเตอร์แบบ ส่งสัญญาณแบบเดียวนะไม่ใช่ dual band นะครับ เป็น สองจุดสี่ จิกนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ความเร็วที่เต็มประสิทธิภาพนะ แต่ผมจะลอง test ให้ดูเฉยๆนะว่ามันได้ สิบห้า เมกหรือเปล่า ขั้นแรกนะผมต้องต่อกับเครื่องนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมใส่ password ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ สัญญาณตรงนี้ก็แล้วแต่ที่นะครับ อันนี้เป็นสามขีดเนาะสามขีดนะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ความเร็วที่เคลมไว้คือ สิบห้า เมกนะครับ แต่ที่ปล่อยมานี้ก็ ขึ้นไปถึง สามสี่สิบ เลยนะครับ อ่าอันนี้นะครับ ความเร็วดาวน์โหลดประมาณ สี่สิบ สี่สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ผมจะลองอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็คือส่งจากความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แสดงว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบพวก Dual Band มี ห้า กิกเนี่ยอาจจะแรงกว่านี้ด้วยซ้ำนะ สัญญาณก็มี drop ลงบ้างนะครับ เมื่อกี้ สี่สิบ เลย อันนี้เหลือ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ อ่ะผมลองอีกรอบหนึ่งแล้วกัน สามรอบ นะฮะ สวิงหน่อยเนาะ อันนี้ สี่สิบ กว่าแล้ว โอเค ก็โดยเฉลี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณ สามสี่สิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นความเร็วที่ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ซิมเทพธอร์นะครับ สิบห้า เมก นะครับ ประมาณซื้อมาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะ ใน Shopee ส่งฟรีด้วยนะครับ ใครสนใจก็ลองสั่งซื้อได้นะครับ มีลิงก์ด้านล่างร้านค้าที่ผมสั่งซื้อไว้ให้แล้วนะครับ ส่วน เอ่ออาจจะแนะนำว่าคนที่ใช้ซิมรายเดือนบางคนเขาแบบ ซื้อเน็ตเพิ่มต่างหากเดือนละสองร้อย สองร้อย สองร้อยผมว่าโดยเฉลี่ยแล้วถ้าเกิดว่าโดยเฉลี่ยแล้วถ้าเกิดสอง สองร้อยนะปีนึงก็สองพันสี่แล้วตัวนี้พันเจ็ดร้อยเก้าสิบซิมตัวนี้แต่เป็นเบอร์ใหม่นะอีกเบอร์หนึ่งถ้าเครื่องเราสามารถใส่ได้สองคือสามสองซิมอย่างเงี้ยแล้วก็เอาซิมหนึ่งเป็นเบอร์หลักใช่ไหมครับใช้ประจำไม่ต้องเปลี่ยนแล้วตัวนี้ก็ใส่เข้าไปแทนนะครับแล้วก็ใช้เน็ตจากตัวซิมนี้นะพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเฉลี่ยออกมาก็ตกอยู่ไม่เท่าไหร่เอง ถ้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเนาะ หารสิบสองเดือนนะครับแค่ร้อยสี่สิบเก้าเองเราประหยัดไปตั้งเดือนละห้าสิบบาท ห้าสิบบาทคูณสิบสองนะปีละหกร้อยบาทนะครับ แล้วปีต่อไปเผลอๆพอไปเรื่อยๆเนี่ยจากก่อนหน้านี้มันอัพมันมันเป็นสิบเมกนะ แรกๆเลยเป็นสี่เมกแล้วก็เป็นสิบเมกแล้วก็เป็นสิบห้าเมกแล้วต่อไปเดี๋ยวก็คงเป็นยี่สิบเพิ่มไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะได้อัปเกรดไปเรื่อยๆนะโดยราคาที่อยู่แค่พันกว่าบาทเองนะครับถ้าสนใจก็ลองซื้อสั่งซื้อกันได้นะครับตามลิงก์ด้านล่างเลยผมทิ้งละทิ้งไว้ให้แล้วนะครับโอเคครับแค่นี้นะครับแนะนำสิ่งดีๆให้นะครับลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ